สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากฉะเชิงเทราค่ะ แบบแรกนะจะมีเป็นเพนกวินสีดำนะคะ1จัมโบ้บานาอีโมจินะคะ กระต่ายแล้วก็มาร์ชเมลโล่มินิค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากลพบุรีนะคะ มีเป็นแบบเพนกวินสีดำนะคะ1อันนี้นะคะจะเป็นขนมปังนะหัวไม้ยูนิคอร์นนะคะ1ชิ้น แมวนะคะ สีเทาแล้วก็โดเรมอนค่ะ อันนี้จะเป็นแบบแมวสีส้มด้วยนะคะ แล้วก็มีเป็นหัวโดเรมอนนะคะ1อันนี้นะคะเป็นเฟรนช์ฟรายเจ้าหญิงนะคะ1ชิ้น แล้วก็ที่เหลืออันนี้จะเป็นแบบมาร์ชเมลโล่มินินะคะ ต่อมานะคะกล่องที่2ของน้องนะ อย่างแรกนะคะ จะเป็นแบบโดเรมอนนะคะ อันนี้ก็สั่งครบไปทั้ง3สีเลยนะคะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะมีเป็นโดนัทมิกกี้เมาส์นะคะ อันนี้เป็นตุ๊กตาหัวใจนะคะ2ชิ้น แล้วก็มีเป็นกระต่ายใส่มงกุฎนะคะ2ชิ้นค่ะ บอลกระต่ายนะคะ ทั้งหมด2ชิ้น อันนี้เป็นโดนัทมิกกี้เมาส์นะคะ2ชิ้น2สี บอลแมวนะคะ แล้วก็เป็นไข่มิกกี้นะคะ กับครัวซองค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากเพชรบูรณ์นะคะ อย่างแรกนะคะจะมีเป็นหัวไม้ยูนิคอร์นนะคะ1ชิ้น ตัวโดเรมอนนะคะ1จัมโบ้บานาอีโมจินะคะ ขนมปังนะคะ โดนัทมิกกี้เมาส์จัมโบ้ แล้วก็จะมีเป็นกระต่ายใส่มงกุฎนะคะ กับกล้วยจิ๋วแล้วก็มาร์ชเมลโล่มินิค่ะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง3คนมากๆเลยนะคะ